กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพงกันเบิดสู่ผู้สู่คนทางลาวทางไทยและทางต่างประเทศเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็พบกับ YouTube สาวแรมเชโนอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ <laughs> มื้อนี้สาวแรมพาพ่อแม่พี่น้องขึ้นไปอู่เด้อพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เบิ่งเพิ่นเฮ็ดเหล็กพ่อแม่พี่น้องเนาะ เฮ็ดเหล็กแปลงรถเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอาไปฮับเบิ่งฮับชมกันเลย เอาพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาต่อจากวานนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ วานนี้ก็ตอนเที่ยงเนาะ ตอนเที่ยงเพิ่นก็พากันบุกใส่กับรถ 53 เลยพ่อแม่พี่น้อง ช่างเพิ่นเนาะ พากันมาแปลงเครื่องอะไหล่รถ 53 พ่อแม่พี่น้อง เครื่องจักรเนาะ ซอยกันเนาะ เพราะว่าให้แล้วไวพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นว่าให้แล้วภายในมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะ เอาพากันมาบุกแต่เช้าเลยพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เครื่องจักรพ่อแม่พี่น้อง ใช้ในเครื่องจักรนี่แหละเนาะ กาบเบรกกาบอิหยังเพิ่นนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง รถดำส่วนหลายเพิ่นจะเข้ามาเช็คแหนบพ่อแม่พี่น้อง แหนบหักเนาะ ส่วนหลายเนาะ เพราะว่าหนทางทางเข้าบ้านนากอก หนทางก็บ่อยากค่อยดีปานใดพ่อแม่พี่น้อง รถเที่ยวหลายเนาะช่วงนี้เนาะ บ่เท่าแต่รถนำบริษัทเด้อพ่อแม่พี่น้อง รถทางอื่นก็มีพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพิ่นเข้ามาซื้อเอาหินอยู่โรงงานระเบิดหินเด้เนาะ
ล้างเครื่องจักรเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขาดบ่ได้คือแผบเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอามาเช็ดล้างเครื่องอะไหล่พ่อแม่พี่น้องเนาะ แล้วก็น้ำมันพร้อมพ่อแม่พี่น้อง น้ำมันก็เอามาไว้ล้างมือแหน่ แล้วก็เอามาใส่ในรถแหน่พ่อแม่พี่น้อง
บ่สะดวกในการรับชมเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ให้ลายหูลายตา ขอโทษหลายๆ เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ
มาซ่อมมาแปลงนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตัวใดบ่คักบ่แน่ก็เสริมใส่พ่อแม่พี่น้อง แปลงใส่เนาะ
แปลงรถเพิ่นนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง แปลงรถแปลงรางเนาะ ผงซักฟอกเพิ่นก็เข้ามาถูมาอนามัยพ่อแม่พี่น้องเนาะ อนามัยเครื่องจักรเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง ล้างคราบขี้ดินขี้ฝุ่นพ่อแม่พี่น้องที่ติดเกาะอยู่ในเหล็กเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ จะเฮ็ดให้เหล็กเข้าเมี่ยงเด้พ่อแม่พี่น้องเนาะ เพิ่นเอาออกมาอนามัยเบิดเลยพ่อแม่พี่น้อง มาแปลงมาซ่อม ตัวใดบ่คักเพิ่นก็เปลี่ยนตัวใหม่ใส่พ่อแม่พี่น้อง เพื่อให้รถคันนี้ได้รับคุณภาพเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพิ่นออกไปใช้เวียกใช้งานสะดวกสบายพ่อแม่พี่น้องเนาะ บ่ขัดสน เบิ่งซูมเบิ่งใกล้ๆ เลยพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะ เพิ่นว่ามื้อนี้ก็แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นว่าเนาะ เดี๋ยวเพิ่นว่าตอนบ่ายๆ ประมาณบ่ายๆ เนาะ เพิ่นว่าก็แล้วเนาะ รถคันนี้เนาะ แล้ว แล้วเพิ่นสิถ่ารถลากเข้ามาพ่อแม่พี่น้อง รถลากติดเครนเข้ามาพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพิ่นจะเข้ามายกเครื่องอะไหล่ขึ้นไปใส่รถ 53 เด้พ่อแม่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยเฮาจะมาเบิ่ง มาหาเบิ่งรับชมกันพ่อแม่พี่น้องเนาะ ถ้ารถลากมาสาวแรมสิมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ
นี่เนาะพ่อพี่น้องต่อจากวานนี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะมื้อนี้เพิ่นก็ได้สองอันแล้วได้พ่อพี่น้องเนาะแล้วแล้วเนาะ เพิ่นจอดแล้วเพิ่นจะจอดเหล็กเสริมทางนอกอีกพ่อพี่น้องเอ้ย เพิ่นจะแต้มแผนที่เป็นใส่เจียมาให้พ่อพี่น้องเนาะความกว้างความหอมเท่าใดเนาะเพิ่นก็จะมาเฮ็ดบัดนี้เนาะ นี่คือแบบเด้อพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเฮ็ดแบบใส่กับคลองน้ำพ่อแม่พี่น้องเนาะ คลองน้ำที่ไปพร้อมกับทางนี่พ่อพี่น้องเพิ่นเฮ็ดไปพร้อมกับทางนี่พ่อแม่พี่น้องเนาะ บ่อนน้ำไหลพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพิ่นจะเอาเหล็กตัวนี้ไปใส่พ่อแม่พี่น้องแล้วก่อนเทปูนเนาะพี่น้องเนาะ
เสริมเหล็กทั้งข้างเลยเนาะเสริมเหล็ก ด้านข้างก็ ทุกขอบเลยจะมีเหล็กเสริมด้านข้างข้างนอกเลย เนาะ เฮ็ดใหม่ตัวนี้ตัวที่สอง แทกคักแน่นะ
ว่าแบบ
นั่นฮะ
งูสาตัวหน่อย
ปั้นเข่าหำ แก้ยังนี่หายใจ
แล้ว
มีสะพานชัย
ลองเครื่องแล้ว
ลองแล้วเนาะเครื่องแล้ว พ่อพี่น้องสร้างเป็นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเด้อมื้อนี้เนาะ แบ่งกันเฮ็ดเวียกพ่อแม่พี่น้องอยู่คนละจุดเนาะมื้อนี้ก็หลายจุดเลย
วัว
เฮ็ดอยู่ทางนอกนำเฮ็ดอยู่ในนำเนาะสร้างกะ <laughs>
อันเอานี่ไปใส่ไว้เธอไหม
เอ๊ะ <laughs>
ป้ามีนะคุณอยู่ค่ะหอยมีนะ
โอ้ คานั่นแหละ ปะที่เลยไม่ได้
นี่ หม้อไฟพ่อพี่น้องหม้อไฟรถเด้อเนาะ เนาะ
เห็นจังแล้วจังว่าบอก
<laughs>
จากไหนมาที่ตัวบุญ ขันกั้นร่องมันอยู่เลย
นั่น รถเบอร์10ออกไปเลยได้พ่อพี่น้องวานนี่เนาะแล้วเลยเด้เพิ่นไปเลยได้ คราวนี้หา3พ่อพี่น้องมาอัปเดตเบิ่ง รถหา3เนาะเพิ่น อนามัยหลายเติบแล้วพ่อพี่น้องเนี่ย ประกอบใส่แล้วพ่อพี่น้องเกลี้ยงงามล่ะ
หน่อย
น้ำมัน
มุงขาดเลย
ล่าง <laughs> ล้างดินล้างสนิมออกหมดแล้วพ่อพี่น้องเนาะงามแล้วบัดนี้เนาะ
นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องหน่วยเพิ่นสิเอาคือหน่วยตัวนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะสิเอาขึ้นใส่ตัวนี้เป็นหน่วยใหม่พ่อพี่น้อง หน่วยทางนี้เป็นหน่วยเก่าแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นเอาออกแต่รถ53พ่อแม่พี่น้องเพิ่นถิ่มแล้วเนาะตัวนี้เนาะเพิ่นจะเอาไว้อยู่เทิงพู้นแหละพ่อแม่พี่น้องบัดนี้เอาไว้อยู่เทิง อู่พู้นแหละพ่อแม่พี่น้อง
พ่อแม่สีบ้างเนาะ และพ่อพี่น้อง ต่างกันหลายคนพ่อพี่น้องมื้อนี้ เพิ่นแยกกันแปลงรถเนาะแต่ละจุดมันน่ะ เวียกแบ่งเวียกกันพ่อพี่น้องเอ้ยสร้างก็บ่หลายคนปานใด ช่วยกันเนาะ น่ารถเพิ่นแก่ดินเข้ามาแหละพ่อพี่น้อง <laughs> เพิ่นแก่ดินเข้ามาแก่หินทรายหินฝุ่นพ่อพี่น้องเนาะ เข้ามานี่เพิ่นสิ ลงโรงงานอัสพานแล้วพ่อพี่น้องเนาะเพิ่นเริ่มสิต้มยางเลยเด้นี่เด้
บ่
พ่อแม่พี่น้อง สด05พ่อพี่น้องเพิ่นเข้ามาเสกเนาะ เฮ้กล้อง พี่น้อง สร้างเพิ่นก็ <laughs> นอนอยู่พื้นพ่อพี่น้องเสกรถ แบบนี้เลย จานเพิ่นก็อยู่ลุ่มเพิ่นเนาะ <laughs> อยู่เด็ดล่าง เอ้พี่น้องสิถ่าย แม่เพิ่นถอกดินแล้วพ่อพี่น้องนะ ถอกหินฝุ่นลงแล้วเนาะ นี่ ได้หลายกองเติบแล้วพ่อพี่น้อง รถเบอร์12พี่น้องเพิ่นเข้ามาถอกเนาะ รถคันอื่นเพิ่นก็เอาไปบ่อนซ่อมแปลงทางพ่อพี่น้องเนาะเพิ่นบ่ได้เข้ามานะ มีคันหนึ่งก็เข้ามาถอกอยู่นี่เนาะ หลายคันก็ไปบ่อนแปลงทางเลยเนาะ เนาะพ่อพี่น้องนี่เพิ่นแล้วเลยเด้อพ่อพี่น้องนี่เนาะแปลงจักรเรียบร้อยเนาะเพิ่นว่าสิเอาเข้ามามื้อนี้เพิ่นว่า รอรถลากเข้ามาพ่อพี่น้องรถลากเข้ามาแล้วเพิ่นจะหามเข้ามาใส่รถ53เลยพ่อพี่น้องเพราะว่าแล้วเลยเนาะตอนนี้เนาะ ที่เรียบร้อยเลยเด้อพ่อพี่น้องเนาะ นี่เด้อพ่อพี่น้องนี่เพิ่นเอาขึ้นเรียบร้อยแล้วเนาะ นี่รถลากก็มาเลยพ่อพี่น้อง ขึ้นที่เรียบร้อย <laughs> นี่รถลากคันนี้พ่อพี่น้องเพิ่นยกขึ้นเนาะ แล้ว นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องนี่สแลมสิเอาเสื้อถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนี่เนาะในข้างกันนี่ยังตัวนี้พ่อแม่พี่น้องตัวนี้จะเป็นตัวเก่าพ่อแม่พี่น้อง มื้ออื่นพ่อแม่พี่น้องเพิ่นจะจัดการเอาขึ้นสางแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะตัวเก่าตัวนี้เนาะ เพิ่นก็บ่ได้ถิ่มนั่นดอกพ่อแม่พี่น้องบางเทื่อมีแนวอยากใช้เราก็เอามาใช้ได้เนาะเป็นน็อตเป็นหยังแกมาหันมาหลอก รถอยู่พ่อพี่น้อง ประกอบเข้ากันกัน
เรียบร้อยมีแต่เพิ่นสิติดจักเบิ่งบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะออกไปใช้งานแล้วพ่อแม่พี่น้องบัดนี้เนาะเดี๋ยวมื้ออื่นพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นก็ติดจักเลยเนาะ
ยังเนาะ แกงที่เบิดนะเอาไปบ้างงูเบิด
<laughs>
รถที่เด็กกุ้ม
นี่เด้อพ่อพี่น้อง
นี่จะ
<laughs>
เมื่ออยากลงเลย
น่ามาเบิ่งข้างนี้เลย
อยากลงเลยอยากลงเลยอยากลงเลย
นะ เพิ่นนี่
กองดินก็
เนี่ยกระแจเพิ่นพ่อพี่น้อง เจบล็อกงามมันก็แจซื้อใหม่แล้วนี่ เติมมาม่า <laughs>
ทำไมจอย
นั่น <laughs> แล้วก็แจหัน
เอา เอา
<laughs>
รถด้ามอยู่ในก็สิแปลงสิแล้วเบิดแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่ารถด้ามที่ใช้งานได้อยู่นอกเต็มอยู่นอกหลายเลยพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเฮ็ดทางเนาะ รถอันก็มีว่านั่นโกเบลโกมิสุเนาะ เป็นพวกรถด้ามรถดูดรถโล รถเกรดพ่อแม่พี่น้องอยู่นอกหลายอีหลีพ่อแม่พี่น้องเนาะอยู่หลายคันเติบเพราะว่าอยู่ในเพิ่น มีแต่เอามาถอกดินซื่อๆรำคัญ
เดี๋ยวมื้ออื่นเพิ่นก็ลงสนามพ่อแม่พี่น้องยังเหลือแต่05กับ08 2คันรถด้ามพ่อแม่พี่น้อง ปัจจุบันนี้อยู่เมืองตะแขกแขวงคำม่วนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ อยู่เส้นทางเลข13ใต้เนาะพ่อแม่พี่น้องอู่ซ่อมแปลงเนาะ รถ05เพิ่นให้กับเขามามื้อนี้พ่อแม่พี่น้องมื้อเช้านี้เนาะ เพิ่นขับเข้ามาตอนเช้าเลยพ่อแม่พี่น้องมาเช็คใหม่เนาะรถเบอร์10ออกไปรถคันนี้เข้ามาแทนพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ยังว่าแล้วถ้าได้สายชาร์จสาย
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ออกไปแล้วพ่อพี่น้อง นั่น <laughs> มันออกไปแล้วบัดนี้ ไปเอาหินต่ออยู่โรงงานระเบิดหินมาถออีกพ่อแม่พี่น้องนะ คุณไงกุ้ม <laughs> รถน้ำก็เข้ามาจังหน่อยพ่อแม่พี่น้องน้ำเข้ามาฉีดน้ำเนาะเข้ามาคู่มือพ่อแม่พี่น้อง แล้วพ่อพี่น้องเฮ็ดเวียก ด้านข้างเลยพ่อพี่น้องเนาะ ทางรถ05กับรถ53พ่อพี่น้องยกด้ามคือกันหมดเลยเนาะ สร้างเพิ่นก็แปลงรถแปลงร่างเลยเนาะ นั่นแหละ
หัวน้ำไป
หมอน้ำหัวพี่น้องเพิ่นว่า เพิ่นว่าหมอน้ำหัวแห้งเพิ่นว่า หัวหน้าเพิ่นมาพี่น้อง นี่พ่อแม่พี่น้องตีนรถ08เนาะ รถใหญ่ที่เพิ่นหันออกมาพี่น้องเพิ่นจะป้าไว้นี่พ่อพี่น้อง เนาะเพิ่นยังรอเครื่องอะไหล่พ่อพี่น้อง ได้เครื่องอะไหล่มาเพิ่นก็ แป้งพี่น้องแป้งเด้อประกอบใส่พี่น้องเนาะ ด้ามรถ08นี่พ่อพี่น้อง เป็นด้ามแหลมเลย
รถ05นะพ่อแม่พี่น้องที่สแลมว่าเมื่อกี้นี่เนาะเพิ่นมีปัญหาด้านลีนพ่อแม่พี่น้องลีนย้อยอยู่ในพื้นกล้องเพิ่นเนาะ แล้วก็สะพานสายสะพานรถเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะขาดเนาะเพิ่นยังสิเปลี่ยนตัวนั้นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แล้วก็เช็ก เกี่ยวกับตีนนำพ่อแม่พี่น้องเนาะ พ่อแม่พี่น้องที่เบิ่งคลิปสาวแรมคือสิแปลกใจเนาะรถ08เป็นหยังคือยังบ่ออกนำหมู่คือบ่ได้มีคนมาแปลงเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะเพิ่นรอเครื่องอะไหล่พ่อแม่พี่น้องเนาะเครื่องอะไหล่ยังสั่งมาบ่ฮอดเนาะพี่น้องยังบ่ทันได้เนาะถ้าได้เพิ่นก็เฮ็ดแหละพ่อแม่พี่น้อง
สามหม่องพ่อพี่น้องเนาะ มีหม่องสร้างตู้คอนเทนเนอร์ตัวนี้พ่อพี่น้อง แล้วก็จะมีตู้คอนเทนเนอร์ทางหลังอู่อีกพ่อพี่น้อง หลังอู่นี่แหละพ่อพี่น้องจุดหนึ่งอีกเนาะ กับอยู่ในอู่เลยเนาะก็จุด3เนาะเป็นจุดที่3พ่อพี่น้องเนาะ ไหลจะเต็มอัญญะอยู่นี่แหละพ่อพี่น้องเพิ่นเอาไว้เนาะ รถเครื่องรางพ่อพี่น้อง ลีนกับน้ำมันจะอยู่ส่วนหนึ่งอีกพ่อพี่น้องเนาะ รีโหลดก็จะอยู่ทางข้างสางน้ำมันพ่อพี่น้องเนาะ เด้พ่อพี่น้องทางน้ำมันเพิ่นเนาะ น้ำมันรถ ทุกครั้งเลยพ่อพี่น้องเพิ่นจะเอาไม้ห้องพี่น้องห้องกับเซ็งพ่อพี่น้องเนาะนำห้องเนาะอย่าด้ามหลุดลงพ่อพี่น้อง เนาะ ด้ามเพิ่นหลุดลงมาเพิ่นกันไว้เนาะเวลาเพิ่นซ่อมแปลงรถเพิ่นจะเฮ็ดนี่ทุกครั้งพ่อพี่น้อง แล้วพ่อพี่น้อง
นี่คือกาบเบรกพ่อแม่พี่น้องที่เพิ่นม้างออกมาแล้วเนาะ ตัวนี้เนาะ
นั่นเพิ่นออกเมื่อแล้วพ่อพี่น้อง หินเบตงพ่อพี่น้องเนาะเทเบตงเนาะ เพิ่นออกไปนอกแล้วพ่อพี่น้องเนาะ เทเบตงอยู่นอกและแปลงทางพ่อพี่น้อง <laughs> ไปแล้ว มันก็เช็ครถลากบัดนี้พ่อพี่น้อง สร้างมีเทิงพ่อพี่น้อง เช็คบนห้องขับพ่อพี่น้องเนาะ
เอาไปได้มึงเสาหน่อยหายพวกมึงอยู่ฮะ น็อตตีจักกู
นี่เลยพ่อพี่น้องเอ้ย
หายบ่เห็น
ไม่เอี่ยมเลยบัดนี้ค่ะพ่อพี่น้องเนาะ พู้นอยู่เทิงพู้น <laughs> โอ้ยสิตายอยู่เทิงพู้น เช็ครถลากต่อ <laughs> นี่แหละพ่อพี่น้อง ลาก02ฟูโซ่พ่อพี่น้อง นี่
อ้าวพ่อแม่พี่น้องมาหุ่นนี้สาวลำก็จะขอกราบลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดติดตามกดกระดิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์เนาะเพื่อบ่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากสาวแรมเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ พบกันคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องอย่าลืมเบิ่งย้อนหลังคลิปย้อนหลังเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะกราบสบายดี